มันเรื่องที่จะพูดเนี่ยคือเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับทุกคนเนาะ เรื่องความทุกข์กายทุกข์ใจ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องหนี้สินอะไรทุกอย่างมัน มีสาเหตุเกิดขึ้น ทำแล้วไม่เหลือเลยนะคะ ทำแล้วไม่เหลือเลยเป็นหนี้เป็นสิน อันนี้มันอยู่ในศีลห้านะ ศีลห้าหากเราเคย ข้อแรกถ้าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา เคยมีกรรมกับสัตว์ มีกรรมจากการปลูกข้าว ฉีดวัชพืชฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาอะไรไว้ก็แล้วแต่ เป็นการเบียดเบียนสัตว์ ได้เงินมาเท่าไหร่ก็ต้องรักษาตัวเอง ต้องรักษาตัวเองทีนี้เราจะมีวิธีไหนที่จะให้ กรรมจากศีลทั้งห้าข้อมันเบาบาง วิธีเดียวที่สามารถปลดกรรมเหล่านี้ได้คือการรักษาศีลแปดในพรรษา การรักษาศีลแปดในพรรษาถวายเป็นพุทธบูชา พอเราศีลบริสุทธิ์ปุ๊บ หนี้สินที่เรามีเราทำมาหากินแล้ว ทุนไม่พอ ค้าขายไม่ได้กำไร อันนี้เกิดจากกรรมที่เรา ขโมยตังพ่อแม่ไว้เนอะ <laughs> ใครไม่เคยขโมยมั่ง ใครเคยขโมยยกมือขึ้น <laughs> ขโมย อันเนี้ย หนู มือเดียวแม่ก็เชื่อแล้วไม่ต้องยกสองมือ อันเนี้ยมันเป็นกรรมที่ต่อเนื่องแล้วเราไม่เคยไปบอกว่า เราขออโหสิกรรม เรายืมตังมาหรือเราขโมยมาหรือเราอะไรก็แล้วแต่เราไม่เคยไปบอกว่าเราใช้หนี้ เราไม่เคยเอาไปคืนเราถือว่าเราก็ให้พ่อแม่ทุกเดือนทำไมยังเป็นหนี้กันอีกแต่ความจริงแล้วทุกอย่างต้องชัดเจน ความจริงแล้วทุกอย่างต้องชัดเจนหมายความว่า ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เราก็เอาตังค์ที่เราไม่ลำบากเนี่ย ตั้งแต่แม่เลี้ยงหนูมา ถ้าหนูเคยหยิบ โดยที่แม่ไม่เคยอนุญาตหรือพ่อไม่เคยอนุญาตหนูขอคืนให้นะ แล้วก็ให้สิ้นสุดกรรมกัน อันนี้เราก็จะเจอกัลยาณมิตรชักชวนเราไปทำงานที่มันมีกินมีใช้ แต่ถ้าเรายังไม่ได้บอกได้กล่าวให้เราเริ่มต้นกี่ครั้งเราก็ล้ม เพราะเราเป็นหนี้พ่อแม่ ศีล ใน5ข้อมีผลกับชีวิตประจำวัน เหมือนลูกระนาด <laughs> เหมือนลูกระนาด ศีลข้อหนึ่ง ไม่ได้มุ่งร้ายทำลายใครแต่เราไม่พร้อมที่จะมีลูกไม่พร้อมจะอะไรก็แล้วแต่แท้งไปหรืออะไรถ้าเรามานั่งกรรมฐาน ศีลที่อยู่ในกรรมฐาน ศีลขณะนั่งกรรมฐานมันสามารถทำให้คนที่เราเคยสร้างกรรมด้วยการผิดศีลข้อหนึ่ง เขาสามารถไปเกิดใหม่ได้ด้วยอานิสงส์ของศีล อันนี้ไม่มีในตำรานะ อันนี้จากการปฏิบัติธรรม นี้ ถ้าเราไม่มารักษาศีล หนี้เราก็ไม่หมด กรรมเราก็ยังไม่ได้ใช้หนี้ก็ไม่หมดคือมันซ้อน มันซับซ้อนแล้วยังมีอีกคนหนึ่งที่เกิดมามีนิสัยเหมือนเรา นะศีลข้อ2ศีลข้อ3ไม่ได้เคยคิดว่า จะประพฤติผิดแต่มีสัญญาต่อกันก็ผิด ศีลข้อ3ศีลข้อ4ศีลข้อ4สำคัญมากเลยสำคัญมาก เพราะพูดอะไรไปต้องรับผิดชอบหมดเลย อันนี้พอมารักษาศีล ในศีล5ข้อศีล5ข้อนะ พอเรามารักษาศีล5ศีล8ในพรรษา มันอยู่ในพระวินัยนะมันอยู่ในพระไตรปิฎกว่าพระสงฆ์และ ผู้ที่อยู่ในพระพุทธศาสนาต้องเข้าพรรษา พระท่านครองผ้าเข้าพรรษาแล้วเรามาปฏิบัติในขณะที่ท่านครองผ้าเข้าพรรษา เราได้อานิสงส์ที่เรา ปฏิบัติร่วมกับท่าน อันนี้ไม่ได้ให้งมงายนะ อันนี้ไม่ได้ให้งมงายว่า อย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งพระสงฆ์ก็เป็นที่พึ่งของเรา เดี๋ยวเรานั่งแถวข้างหลังพระนั่งแถวหน้าปฏิบัติทำวัดสวดมนต์ เรากราบลงไป เรามีกรรมกับพ่อแม่ พอเรารักษาศีลเรากราบลงไปปุ๊บพ่อแม่เราอยู่ในภพภูมิใดได้อานิสงส์จากการมารักษาศีล เพราะใน กายเรามีเลือดเขาอยู่ พอมาประพฤติปฏิบัติ ถ้าเป็นไปได้ปิดวาจา ปิดวาจาถวายเป็นพุทธบูชา ในพรรษา ไม่พูด เสียงที่จะปองเสียงที่จะเปล่งออกมาคือสวดมนต์เท่านั้น ทำวัดเช้าทำวัดเย็น ผูกป้ายไว้เลยปิดวาจา แม่รักษาชีวิตมาเพื่อมาคุยกับหนูวันนี้เลยนะ รักษาชีวิตมาเพื่อมาคุยกับหนูวันนี้เลยว่าเราสามารถแก้ไขชีวิตเราได้ด้วยการปฏิบัติธรรม แล้วในวิปัสสนากรรมฐานหากเราเข้ามาเจริญวิปัสสนากรรมฐานทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าหายใจออกพอเรานั่งไปเวทนาที่มันเกิดขึ้นเราจับเวทนา ความเจ็บปวดขึ้นมา โดยรู้ทันนะ โดยรู้เท่าทันพอปวดขาก็ รู้เท่าทันยกขึ้นมาเป็นธรรมเลย ยกขึ้นมาเป็นธรรมแล้วบริกรรมว่า ปวดหนออย่างที่แม่บอก ทุกข์ นะคะ เห็นทุกข์เห็นธรรมเห็นตอนไหนเห็นตอนนั่งเนี่ย ต้องเห็นด้วยใจนะว่ามันปวดจริงแล้วก็กำหนดไปเลยว่าปวดหนอ อันนี้แม่เอาลายแทงมาให้หนูเลยนะ ถ้าหนูทำได้นะทุกครั้งที่หนูปฏิบัติหนูยก ทุกข์ขึ้นมาเป็นธรรม ยกความเจ็บปวดขึ้นมาเป็นธรรมมาพิจารณาว่าปวดหนอปวดหนอถึงหนูนั่งแล้วหนูจะไม่รู้ว่าหนูได้อะไรแต่หนูได้แล้ว หนูได้แล้ว ถ้ารู้สึกว่า ปวด หรือฟุ้งซ่านหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีการกำหนดว่า ถ้าคิดฟุ้งซ่านให้กำหนดว่าคิดหนอ ถ้า กายเวทนาจิตธรรมสติปัฏฐานสี่มีสี่อย่างนะ มหาสติปัฏฐานสี่ถ้าเรายก กายนะเวทนา ทางกายกายเวทนาจิตเอาจิตเข้าไปรับรู้แล้วยกขึ้นมาเป็นธรรม เราจะครบเลยสติปัฏฐานสี่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น กำหนดทุก อริยบถนะ
แม่กระเป๋า47ใบเอาขึ้นมาบนนี้ไหมคะหรือว่ายัง
อย่าง
เอาใส่รถไว้ก่อน
นะ ทุก คือวันนี้ เจ้าคุณเจ้าว่าท่านเมตตาเนาะ ท่านแม่ก็ ไม่รู้ว่า พิธีจะเป็นยังไงแต่รู้ว่าท่านจะบวงสรวงแม่ก็เชิญอาจารย์มา อาจารย์ท่านเป็นอดีตผอ.เนาะ วัฒนธรรมผอ.วัฒนธรรม แล้วก็ ท่านกล่าวได้สละตลวยจับใจไหม จับใจ แต่ถ้าเราไม่ใช่คนปฏิบัติเราก็จะไม่เข้าใจ เราจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่า วันนี้ที่หนูมาแม่รู้สึกว่าพวกหนูมีบุญ ถ้าไม่มีบุญมาไม่ถึง แล้วไม่ได้ทำด้วย ความ ที่สำคัญเลยนะคะ อย่ารู้สึกว่าให้อะไรหมดไปจากชีวิตไม่อยากปวดขา ไม่อยากเป็นหนี้ไม่ต้องรู้สึกว่า อยากให้อะไรหมดไปจากชีวิต ให้ยกสิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตขึ้นมาเป็นธรรม เป็นหนี้แล้วทุกข์ใช่ไหม ทุกข์ใจเรื่องนี้ใช่ไหมยกขึ้นมาเป็นธรรมเลย ยกเข้ามาในใจเลยว่า เป็นหนี้เพราะขโมย <laughs> อย่ารู้สึกว่าอะไร อย่าผลักดันอะไรให้ออกไปจากตัวให้ยกทุกอย่างเข้ามาเป็นธรรมให้หมด เพราะว่าการเห็นทุกข์เท่ากับเห็นธรรมจะเห็นยังไง นี่